สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาแกะเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นบันดาลทรัพย์นะครับ เป็นหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะผม อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นท้าวเวสนะครับผมอ่าสำหรับรุ่นท้าวเวสนะครับผมก็จัดสร้าง อ่าเพียงแค่ เก้าสิบสอง ลังนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ น้อยมากเลยนะผมเนาะแล้วก็ออปชั่นในรุ่นนี้ก็คือถือว่าสุดๆนะครับทางผู้สร้างก็ได้ใส่รายการพิเศษนะครับ แล้วก็สร้างน้อยมากๆนะครับ แต่ละรายการนะครับ อ่านี่จะเป็นเหรียญเนื้อเงินสัมมนาคุณท่านที่ยกลังนะครับพี่ๆอ่าผมจะแกะ ให้ชมกันเลยนะครับ นี่ก็จะบอกว่าแถมยกลังเนื้อเงินหล่อคาบเบ้านะครับผม หนึ่งเหรียญโค้ดพิเศษจัดสร้าง เก้าสิบสอง เหรียญอ่ะมาแกะชมกันเลยนะผมเนาะ อ่าท้าวเวสรุ่นนี้ถือว่าพุทธศิลป์สวยงามมากนะครับ แล้วก็เสกอยู่สองวาระนะครับผมเนาะวาระแรกหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอนะครับผมเนาะ วาระที่สองก็เป็นหลวงพ่อทองแล้วก็หลายเกจินะครับ ร่วมเสกนะครับ ถือว่าพิธีเข้มขลังมากครับ แล้วรูปแบบท้าวเวสรุ่นนี้คือสวยงามนะครับผมเนาะอ่ะ มาชมกันเลยครับผมโอ้โห นี่โอ้โหนี่นะครับ ให้กล่องกำมะหยี่สีเขียวแบบนี้มาเลยนะครับผมนี่ ก็จะห่อให้อย่างดีนะครับนี่ใส่เช็ดชู่มาอีกทีหนึ่งนะครับ มาลุ้นเลขโค้ดกันเลยนะครับ มาชมกันครับว่า สัมมนาคุณจะเป็นแบบ เนื้อเงิน สวยงาม แบบไหนนะครับอ่ะมารับชมกันเลยครับผม ลุ้นเลขโค้ดนะครับห่อเช็ดชู่ให้อย่างดีมากโอ้โหนี่นะครับ เนื้อเงิน โอ้โหเป็น เนื้อเงินหล่อคาบเบ้านะครับมารับชมด้วยกันนะพี่เนาะอ่าผมก็ไม่เคยเห็นนะครับหล่อคาบ เบ้านะครับ รุ่นนี้นะครับนี่ นี่นะครับหล่อเป็นเหรียญหล่อนะครับมา เห็นไหมครับเป็นผงขาวจะเป็นคราบเบ้านะครับนี่ โอ้โหนี่นะครับงดงามนะครับท้าวเวสรุ่นนี้นะนี่ มาดูข้างหลังนะครับโอ้โหนี่นะครับ โอ้โหได้เลขหกนะครับเนาะนี่เลขโค้ดเลขหกตัวเดียวนะครับ นี่ต่อโค้ดพิเศษนะครับ หลวงพ่อทองสุทัศสีโรวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาเทพบันดาลทรัพย์นะครับนี่ งดงามมากนะสำหรับแถมยกลังนะครับนี่ เป็นหล่อคาบเบ้าดินแบบนี้เลยนะผมเนาะอ่ะโอเคขออนุญาต ห่อไว้นะผมเนาะอ่ะโอเคนะครับ นี่ห่อเก็บไว้ก่อนนะครับพี่ๆ อ่า นี่นะครับไอ้นี่จะเป็นเหรียญแช่น้ำมนต์ในพิธีนะผมเนาะนี่ ผมก็ได้มาสองเหรียญนะครับจะสร้างแค่ห้าร้อยเหรียญนะเหรียญนี้นะครับนี่ เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์นะพี่ๆนะสร้างแค่ห้าร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับนี่ โอ้โห นี่ขออนุญาตให้ได้รับชมนะครับนี่ โอ้โหนี่นะเป็นคราบน้ำมนต์นะเห็นไหมครับน้ำมนต์จะกัดหน่อยนะเพราะว่าเอาไปแช่ในน้ำมนต์นะครับนี่ นี่เลขโค้ด สามหนึ่งสองนะครับจะสร้างห้าร้อยเหรียญนะครับผมเนาะ นี่ โอ้โห สวยงามนะพี่เนาะนี่ อ่ะโอเคนะผมเนาะอีกหนึ่งเหรียญซีลเดิมยังไม่แกะนะครับถ้าใครสนใจไปลุ้นเลขโค้ดเอาก็ติดต่อมานะครับเข้มขลังมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญแช่น้ำมนต์นะครับ น้ำมนต์ในพิธีนะพี่ๆขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะผมนี่นะครับซีลเดิมนะผมเนาะนี่ ก็ซีลให้อย่างดีนะผมเนาะนี่ ซีลแบบนี้เลยนะพี่เนาะอ่ะมาแกะดูในหนึ่งลังเลยนะผมเนาะ อ่าว่าจะเป็นแบบไหนนะครับอ่ะมา ร่วมรับชมไปด้วยกันเลยนะครับผม นี่โอ้โหนี่มี อย่างนี้ให้ด้วยนะพี่นะนี่ โอ้ใบรายการนะครับผม นี่นะครับแต่ละรายการมี มีสร้างสิบเหรียญยี่สิบเหรียญนะครับร้อยเหรียญนะครับเยอะสุดก็ไม่เกินร้อยเหรียญนะครับถือว่า น้อยมากๆเลยนะครับเพราะสร้างแค่เก้าสิบสองลังนะครับรายการแทบไม่ซ้ำเลยนะครับ อ่ารายการก็ถือว่า สุดๆนะครับอ่ะโอ้โห มาชมกันครับพี่ อ่านี่นะครับเขาเปิดกล่องเข้ามาเขาจะเป็นนี้นะเป็นแพ็คเลยนะครับในหนึ่งลังมีร้อยเหรียญนะครับแพ็คละยี่สิบห้านะครับนี่ก็คือ ห้าสิบนะครับนี่ก็ห้าสิบนะครับก็จะเป็นร้อยเหรียญพอดีนะครับ อ่าส่วนในแพ็คแบบนี้นะครับเขาก็จะการันตีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะเนื้อเงินในลังมีอีกสี่เหรียญนะครับก็คือแพ็คละหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเซตนะครับถ้าเข้าใจง่ายคือเป็นเซตหนึ่งเซตมีหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับก็เป็นสี่เหรียญนะครับสำหรับในลังก็ถือว่า สวยงามนะครับอ่ะเรามาแกะ ไปเลยนะครับแกะเซตแรกไปเลยนะ ถ้าไหนสนใจรายการไหนก็ แอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรผมมาเลยนะพี่เนาะ อ่าแกะให้ดูนะความสวยงามแต่ละเหรียญนะผมก็จะไล่เขียนเลขโค้ดให้นะครับ ที่ท่านไหนสนใจก็ แอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรขึ้นมาเลยนะครับ ยี่สิบห้าลุ้นนะครับ อ่าโอเคนะครับผม นี่นะครับ ขออนุญาตแกะนะครับเสียงดังหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับนี่ มาเลยครับผม เหรียญแรกโอ้โหนี่ เป็นเนื้ออะไรครับผม เขาจะมี ใบรายการให้ข้างหลังนะครับมา เขาจะมีรายการให้ดูด้วยนะว่าเป็นเนื้ออะไรรายการอันนี้ครับผมเป็นเนื้อทองเทวาพายทองลงยาสีประจำวันเกิดนะครับสร้างร้อยเหรียญนะ เลขโค้ดเหรียญนี้ นี่นะผมสวยงามนะครับ เลขโค้ดเท่าไหร่เอ่ย ขออนุญาตส่องเลขโค้ดก่อนนะครับ เลขโค้ด เลขโค้ดเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมเหรียญนี้นะ เอ้ยเจ็ดหนึ่งนะครับผมเนาะขอไปเป็นเลขโค้ดเจ็ดหนึ่งนะ อ่าถือว่าสวยงามนะผม รายการแรกนะครับเป็นสีประจำวันเกิดนะสีเหลืองนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคนะผม เหรียญต่อไปเลยครับพี่ๆแกะไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ นี่โรงยา อันนี้เป็นโรงยา เดี๋ยวนะครับผม เนื้อกระไหลทองลงยาสองสีนะครับสร้างร้อยเหรียญนะครับเลขโค้ด สร้างน้อยนะครับร้อยเหรียญนะแต่ละรายการเยอะสุดไม่เกินร้อยเหรียญนะแปดสิบสี่นะครับหรือสามสิบสี่ สามสิบสี่นะครับเลขโค้ดนะครับ โอ้รูปแบบเหรียญหน้าหลังนะครับถือว่าสวยงามนะผมเนาะอ่ะ ไปดูรายการต่อไปเลยครับผมแกะไปเรื่อยๆครับพี่ๆอ่ะไปชมกันเลยครับผม เรามาชมกันเลยนะครับพี่ๆผมก็ได้ทำการแกะทั้งหมดหนึ่งลังร้อยลุ้นนะครับผมสำหรับเนื้อเงินผมก็ได้ทั้งหมดสี่เหรียญนะครับอ่ะมาดูเหรียญแรกนะครับนี้ เป็นเนื้อเงินลงยาสิบสีนะครับนะดูความสวยงามนะครับ โอ้โหนะครับท้าวเวสรุ่นนี้นะครับพุทธศิลป์คือสวยงามมากนะครับ นี่ นี่ข้างหลังก็ลงนะครับลงยาเหมือนกันนะครับผมนี่ ลงยาสิบสีนะครับสร้างยี่สิบเหรียญนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ เลขโค้ดเนื้อเงินเหรียญนี้นะครับ เป็นเลขเจ็ดนะครับผมเลขโค้ดเลขเจ็ดนะ โอ้สวยงามมากๆครับพี่ๆดูดิ งานลงยางานแกะบล็อกนะครับงาน สวยพุทธศิลป์สวยนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญแรกนะครับสำหรับเนื้อเงินนะครับ อ่ะเรามาชมเหรียญที่สองนะครับเนื้อเงินที่ผมได้นะครับ นี่นะครับผม โอ้โหแต่ละเหรียญงดงามนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาราชาวดีสีสีนะครับสร้างยี่สิบเหรียญโค้ดเลขแปดเหมือนกันนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ นี่สวยงามนะครับ นะพี่ๆดูความสวยงาม นี่นะไม่ต้องส่องกล้องนะครับงานสวยงามนะครับรายละเอียดนะครับ แทบจะไม่ต้องลงกล้องนะครับ มองผ่านๆนี่ก็ความสวยงาม รายละเอียดของพุทธศิลป์นะครับรูปแบบเหรียญคือ งดงามนะครับนี่ ต่อไปนะครับจะเป็นไม่ตัดปีกอีกสองเหรียญนะครับ มาชมนะครับนี่ เป็นเนื้อเงินลงยา เล็กซี่นะครับถ้าแบบนี้นะเป็นลงยา นี่นะครับไม่ตัดปีกนะครับต่อเก้ารอบนะครับด้าน รอบเหรียญจะต่อเก้ารอบทั้งหมดนะครับ นี่นะครับเป็นไม่ตัดปีกนะครับ นี่นะครับผม เลขโค้ด เลขเจ็ดนะครับนี่ผมได้เลขเจ็ดทั้งหมดเลยนะ เออเหรียญเมื่อกี้ก็เลขเจ็ดนะครับนี่ ไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับผมลงยาหน้าหลังโค้ดน้ำเลิกนะครับสร้างสิบเหรียญนะสำหรับรายการนี้ โอ้โหงดงามนะครับแต่รายการ สุดๆนะครับผมมาดูรายการต่อไปครับผม ในหนึ่งลังได้รายการไหนก็คุ้มนะครับสวยทุกรายการนะพี่ เป็นเนื้อเงินลมซาตินนะครับต่อเก้ารอบเหมือนกันนะนี่ อันนี้เป็นเนื้อเงินซาตินนะครับนี่พิเศษนะครับหลังจานนะครับนี่ เลขเจ็ดนะครับนี่เนื้อเงินลมซาตินนะ เห็นไหมครับผมไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับ ลายจานหลวงพ่อทองนะครับสวยมากนะครับผมพี่ๆดูดิ จานมือด้วยนะครับผมนี่ โอ้โห สุดๆนะครับหลวงพ่อทองจานให้นะครับนี่ งานจานมือเลยนะพี่ๆนี่ โอ้โหเหรียญนี้ แต่ละรายการ สุดนะครับออปชั่นจัดเต็มนะครับผม อ่ะมาดูนวะดีกว่านะผมก็ได้นวะมานะครับ นี่นี่เป็นนวะนะครับ โอ้โหเห็นไหมเป็นงานเพ้นท์นะครับพี่ๆนี่ นี่จะเป็นงานเพ้นท์นะ นี่ดูครับ จะงานเพ้นท์สีนะครับนี่โค้ดเลขสามนะครับสงสัยมันเลขโค้ดมองไม่เห็นนะผู้สร้างเขาก็เลย เขียนให้เลยนะครับเป็นเลขสามนั่นนี่ เห็นไหมครับเลขโค้ดจะมองแบบ ไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่เลขสามเขาเลยเขียนให้นะครับนี่ งานเพ้นท์นะครับสวยงามอีกแบบนะครับสร้างแค่สิบเหรียญนะครับ เพ้นท์สีหน้าหลังนะครับนี่ โอ้โหดูดิพี่ นี่นะครับ สวยสุดทุกรายการนะครับ ลงยาเยอะมากนะครับสำหรับงานลงยารุ่นนี้นะ อ่าอันนี้เป็นชนวนนะครับผม นี่ดูความสวยงามชนวนไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับ นี่ลงยาด้านหลังนะครับเป็นโค้ดเลขเจ็ดเหมือนกันนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับลงยาราชาวดีเจ็ดสีนะครับ รายการนี้ก็งดงามนะครับผม นี่ผมให้ดูไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆอ่า ชอบรายการไหนก็เก็บรายการนั้นนะครับนี่ นี่ก็ไม่ตัดปีกเหมือนกันนะครับผมนี่ อือหือ นี่นะครับ สร้างสิบเหรียญนะรายการนี้ก็สร้างสิบเหรียญนะ ลงยาหน้ากากเงินสร้างสิบเหรียญนะครับ โอ้สุดนะครับผม สวยงามนะพี่นี่ ถ้าไหนชอบเนื้อไหนรายการไหนก็ทักผมมานะเป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรนะพี่ๆอ่านี่นะครับ ไม่แก่ออกจากซีนนะครับให้ไปซีนเดิมๆเลยนะ นี่จะเป็นลงยาสีประจำวันเกิดครับพี่ๆนี่นะครับผม สีเหลืองนะครับ สร้างร้อยเหรียญนะครับเยอะสุดสร้างแค่ร้อยเหรียญนะครับ ไม่มีเกินร้อยนะครับมีสามเหรียญสิบเหรียญ สร้างหนึ่งเหรียญก็มีนะครับนี่ โอ้โห ลงยาขาวนะครับสวยไปอีกแบบนะครับเนี่ย ดูเลยครับผม เลขสิบสองนะครับสร้างร้อยเหรียญนะชัดเจนดีนะครับเพราะใบรายการติดให้ข้างหลังนะไม่ต้องงงนะครับ อ่าไม่ต้องมาดูใบรายการเลยหยิบขึ้นมาแต่ละเหรียญเนี่ยรู้เลยว่าสร้าง จำนวนเท่าไหร่นะครับนี่เขาจะเขียนบอกเลยว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับถือว่า อย่างนี้ดีนะไหมครับสร้างสามสิบเหรียญนะครับ โอเคนะผู้สร้างอย่างนี้นะผมเนาะนี่ต้องติดมารายละเอียดชัดเจนอย่างนี้นะผมเนาะ บางท่านดูใบรายการ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับนี่ เขาดีเลยนะครับเขาติดมาแบบนี้ ผมมองว่าสะดวกต่อท่านที่สะสมใหม่นะครับนี่ เราจะได้รู้เลยว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับนี่ข้างหลังทุกเหรียญนะครับ พิธี ดีนะครับรุ่นนี้นะครับเสกอยู่สองวาระด้วยนะครับ หลายเกจิดังๆร่วมเสกนะครับ ดูเลยครับ รถยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ ชอบลงยาสีไหนสีแดงสีเขียวทักผมมานะครับ นี่โอ้โหลงยา เนื้อทองเทวาพายนาคนะครับนี่ แต่ละรายการนะครับนี่ นี่สร้างร้อยเหรียญนะครับ เรืองแสงนะครับเรืองแสงเราต้องปิดไฟนะพี่นี่ เวลาปิดไฟมันจะท้อนสะท้อนนะครับถ้าเราปิดไฟนะ อ่าต้องมีไฟส่องนะพอดีไหม มีไฟส่องนะพี่เนาะอ่าต้องขออภัยด้วยครับปิดไฟปุ๊บแล้วส่องมันจะเป็น งานเรืองแสงนะสำหรับรายการนี้นะครับ นี่นะครับ ลงยาเยอะมากนะครับ งดงามครับพี่พี่ อ่ะมาดูพวก สาม เค บ้างดีกว่า สาม เค สี่ เค บ้างดีกว่านะ อ่ะอันนี้เป็น สี่ เค นะผมนะนี่ สร้างร้อยเหรียญนะครับชุบ สี่กษัตริย์นะครับนี่ สี่ เค นะเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าผมเนาะ หนึ่งหนึ่งหรือเก้าเก้าโอ้โหเก้าสิบเก้านะพี่พี่ เลขโค้ดสวยมากนะครับผมเนาะ เลขโค้ดเก้าสิบเก้านะครับโอ้โห โกลเดียมนะครับงดงามครับพี่พี่ อืม อ่ะผมยังไม่ให้ดูรายการนี้ อ่า อันนี้เป็น สาม เค นะครับชุบ สาม เค ดีกว่านะ นี่ชุบ สาม เค นะครับ นี่เลขสี่สองนะครับสร้างร้อยเหรียญ โอ้สวยทุกรายการครับพี่พี่ อ่ะผมจะไม่ให้ดูรายการไหนนี่เป็นอัน ปากกาหรือเปล่า งานคุยพื้นนะครับ นี่ งดงามไม่เรียกโค้ดอะไรเรียกโค้ดเก้าเก้าหรือเปล่า อ๋อเลขโค้ดสิบเก้านะครับผม สวยครับพี่ๆแต่ละรายการ อ่าลงธงชาติ เข้มขลังนะครับ ในเลขสี่ตัวเดียวนะครับ อ่ามาดู อันนี้เป็นชุบแบ็กนะครับชุบแบ็กโรเดียม องค์เงินครับผมองค์เงิน สวยงามนะครับ เอายาแดงบ้างดีกว่านะครับยังไม่ให้ดูเนาะ นี่ โอ้เยอะนะครับออปชั่นเยอะนะครับรุ่นนี้นะ แกะในหนึ่งลังลุ้นสนุกเลยนะครับถ้าแกะแบบลุ้นนะครับ ผมแกะคนเดียวผมยังสนุกเลยนะครับผมเนาะเออมันมือเลยนะเพราะงานเขามีแต่งานสวยๆนะครับ งานลงยาสวยๆนี่แล้วก็มีเนื้อดีแล้วที่สำคัญไม่มีเนื้อปีกเครื่องบินนะครับอ่าเพราะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบปีกเครื่องบินนะครับนี่ สวยงามมากนะครับผมแต่ละรายการนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะผมอ่ะปันปากก้างานเพียวแถมให้สักหนึ่งรายการนะครับ นี่ รายการไม่ซ้ำไม่กินเลยพี่ นี่โอเคนะผมเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้ารวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดทุกท่าน สวัสดีครับ